บอกคุยเอ้ย
เฮ้ยพี่ไอ้อย่าบอกคำหยาบเข้าไป เฮ้ยเฮ้ย
มึงจะเอาเล้าใส่ถั่วอยู่บ่
รถถังติดไฟแนนซ์
บังยืนขวาง
รถถัง
นี่
รถถัง
นี่
นี่ไงพี่ นี่ไงพี่เอาไม่ตายวะไอ้เหี้ยหัวแข็งเกิน
พอแค่นี้แหละใช่ไหมพี่มา
จริงจริง
หัวโคตรแข็งอะพี่
ถ้าเอ็งรู้ว่ากูเป็นใครแล้วเอ็งจะหนาว
พี่เหลืองพี่มาดิพี่เหลืองมา อุ้ยพี่
เหลืองไอ้เหลือน
ไอเหลืองเลื้อน <laughs> โอ้ยพี่ โอ้ยพี่ไม่เอาแบบนี้ดิอย่าชูบ สวยพี่สวย
แรงลงเมื่อกี้ไอ้เหี้ยตายไม่ทันเลย
โอ้ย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 
เลยทีนี้ก็นอนกันว้าวุ่นเลย
ทีนี้ก็ว้าวุ่นเลย
จริงนะแบบ
อูกาฟาตาราอูกาฟาตารา
ไม่ เป็นไร กระ ลำปิดตัวชุบไม่เป็นเว้ยไม่เป็นไรเว้ย
บัง
ปิดเป็นพี่ปิดเป็นพี่กระดำผมปิดเป็น
อ้าว
นี่ไม่บอกแล้วพูดแล้วไม่ฟังไงตายเลยอ่ะ
สวย เอาเองทำดี
ดับฝัน
ทำดีก็พอทำดีทำต่อไปเว้ยเอาอีกเว้ยก็พอเอาอีกสักศพเว้ย
โอ้ยพี่ผมเข้ามาในนี้เฉยเลย โอ้ยโอ้ยโอ้ย ไอ้เราก็เล่นกากซะด้วยดิ ทีนี้ก็ว้าวุ่นเลยพี่เหลือง พี่เหลืองพี่
จริงไหมน้องแบบ
เหลืองพี่ขอหนังสือหน่อยพี่
พากูออกไปเล่นมุมกว้าง มุมมองกูเปลี่ยน
ตาย
เงินเพื่อนตายอยู่ข้างนอกเต็มเลยไอ้เต๋อตายอยู่ข้างนอกน่ะ
ฮะ ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ นี่สวัสดีเลยสนิทเลย ดูพี่ชายกู ดูพี่ชายผม สวยครับพี่ชายผม
เพื่อนด้วยนะน้อง
ได้พี่ได้ ผมชุบพี่กระหล่ำเอง Kiss me fuck up Kiss me fuck up เฮ้ย โอ้โหผมเสียใจว่ะท่านผู้ชม รอตอนผมเกิดเลยนะครับ ก็ผมมีแอปแปลงเสียงนะพี่ เดี๋ยวฟังเสียงเอาดูแล้วกันนะ ว่ามันจะเป็นยังไงบ้างนะ เสียงมันอยู่ตรงไหนวะ หรือว่าผมลบออกแล้ววะ โนครับ สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ ได้ยินเสียงเป็นไงบ้างครับพี่ ผมกำลังจะเกิดว่ะพี่ แต่ผมโดนตัด โอ้ยช่วยด้วย ไม่มีใครช่วยผมเลยนะเว้ยดูดิ ไอ้ย่าไม่มีคนรักผมเลยว่ะ ถ้าผมพูดผิดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ อาจจะมีคำหยาบคำยงคำหยาบเยอะหน่อยนะพี่ เว้ยพี่มาแอบทำไมตรงเนี้ยผมจะแอบ
เรื่องที่มาว่า เอื่อยกระบือด้วย
ขยะให้ตายเถอะ
พี่กระหล่ำพี่มีคนตายข้างในพี่
มาก็ถ้าจะตีกันลงอะนะ
รออะไรใส่ไม่ยั้งเลยแหละ
ก็จะจำไว้
โอ้พี่ดูท่าตายเขาดิแปลกๆพี่
โว้ยโว้ยโว้ย โว้ย โว้ยโว้ยโว้ย
เว้ย
โอ้ยโอ้ย
ไอ้เหี้ย
โอ้ย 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 โอ้ยพี่โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เอ็งรู้ กูเป็นใครแล้วเอ็งจะหนาว
โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เด็กๆไปน้อง
เรื่องช็อตแกงไอ้พวกเนี้ยรู้ไปก่อนเลยเมื่อกี้ถ่ายรูปไปเฉยเลย
โอ้ยเหี้ย
เหี้ยคนกำลังถ่ายรูปอ่ะไอ้เหี้ยนี่แม่ง
ยังโอ้โหดูดิโคตรแรง
ควักโทรศัพท์ทำไร
นี่ขจัดไปสามแล้วเหรอ
ล่วงวะ หมายถึงผมนี่ล่วง พี่มาโบช่วยด้วยพี่มาโบ
เจ๊กลับมาช่วยชีวิตนะคะ
โอ้ ผมเปิดเพลงทำนี้อะไรวะ
แถวนี้
<laughs> จังหวะคือขนองครับ ฟังดูฟังดู แค่นี้แหละไม่ต้องฟังอะไรมาก
ไม่ไหว
สวยพี่สวย พี่ชายผม พี่ชายผมพี่ เอาผมเกิดข้างในได้ไหมพี่ปล่อยศพผมเลย เขาได้ยินผมไหมวะ ไม่น่าได้ยินวะ ไตเติ้ลสุดหล่อมาแล้วไตเติ้ลสุดหล่อ
อ้าว ไหนไอ้หมีขอกูอยู่ไหนน่ะ
ว้า
หมีขอ มีของ
เออ
ว่ะ
เขาตื่นเขาตื่นจังหวะนี้นะครับ
พี่กระล
เอาพี่เมื่อไหร่เราจะข้ามได้แล้วพี่เอาได้แล้วพี่
ำโอ้ยอย่าผมเปิดทำไมวะ